絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
อ่ะไอแฮมโอโลครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับจิติก็สุริการจิจิโกจีวีด้วยนะครับแล้วก็กล่าวสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกม Sword Art Online Integral Fighter เองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่เท่าไหร่นะ52นั่นเองนะครับผมเนาะก็ความเร็วจาก part ที่แล้วนะครับผมทางเราก็ได้ทำการเปิดตู้ของ เซตกิโมโนกับ อาวุธของซัมเมอร์เนาะก็ได้เป็นธนูมานะครับผมเสียดายที่ไม่ได้เป็นอาวุธสีดาวนะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าทางผมก็เปิดกับขำๆเฉยๆแล้วก็บวกกับ มาอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับ Steam เนาะที่แบบตอนนี้เปิดให้เล่นแล้วนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้เล่นหรือว่าใครมีคอมอยากลองเล่นก็ไป สัมผัสกันได้นะผมสำหรับ Integral Fighter แรกๆอาจจะน่าเบื่อแต่ถ้าเกิดคุณขยันนิดนึงอ่ะเอาจริงเกมมันสนุก นะครับผมเนาะอ่ะโอเค แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเริ่ม part ที่ 52 กันเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอะไรหน่อยละกันนะครับผมเนาะก็รู้สึกว่าวันนี้นะครับผมทางช่อง SAO Cafe เนาะก็มีการ live stream งานSAO ครบรอบ 10 ปีของเกมนั่นเองนะครับผมเนาะก็ รู้สึกจะมีประมาณ 5 ไลฟ์ใช่ไหมเขาก็ตั้งเวลาล่วงหน้าแล้วว่าเฮ้ย ไลฟ์นี้แขกรับเชิญใครจะมาไลฟ์นั้นแขกรับเชิญใครจะมานั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็ อย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่ว่า วันที่ 27 นะเป็นวันฉลองครบรอบ 10 ปีเกมที่แท้จริงเนาะก็แน่นอนนะครับว่าทางSword Art Online Integral Fighter ก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันคือแจกชุดของ SAO เกม 10 ปีประมาณหลายชุดเลยครับผมเนาะก็จะมีชุด Type B Type B เริ่มแจกตั้งแต่ประมาณตอนเที่ยงญี่ปุ่นก็คือบ้านเราประมาณ 10 โมงครับผม Type A จะมีรูปของโคฮารุน้องสเตียแล้วก็ น้องฟินเลียนั่นเองนะผมเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับผม Type C ครับผมจะเป็นชุดของจากผ้าลอสซองเนาะก็จะเริ่มแจกตั้งแต่ประมาณเวลาบ่ายโมง ถึงประมาณเอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวนะบ่ายโมงบ้านเขานี่หว่าเดี๋ยวนะห้ามแปลแล้วบ่ายโมง เที่ยง5 โมงประมาณ5 โมงถึงบ่ายโมงนั่นเองนะครับผมก็แจกชุดของน้องเนและเซเว่นนะ เดี๋ยวผมเล่าให้ครับผมเนาะแล้วก็ชุด Type D ผมจะเป็นชุดของน้องพี่เหมียจังก็ แจกตั้งแต่ตอนประมาณบ่ายโมง ถึงตอน เท่าไหร่วะ7บ่าย3 โมงนะครับผมเนาะบ่ายโมงถึงบ่าย3 โมงนะถ้าเป็นชุด type D นะครับผมเนาะ แล้วก็ type E นะผมจะเป็นชุดของผ้า Fatal Bullet นั่นเองนะครับผมเนาะก็แจกตั้งแต่ตอนประมาณ บ่าย3 โมง จนถึงประมาณกี่โมงนะ6 โมงเย็นนั่นเองนะครับผมเนาะเรียกได้ว่า ชุดแจกเยอะมาก แล้วก็ต่อมาผมจะเป็นชุดของไลล่าจังนะผมก็เป็นชุดจากวาเลียมโชดาวที่เพิ่งประกาศว่าเดี๋ยว <coughs> เร็วๆนี้จะ ปิดปรับปรุงยาวเนาะก็แจกตั้งแต่ตอนประมาณ6 โมงเย็นยาวจนถึง2 ทุ่ม นะผมสำหรับชุด type F นั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วก็ type G ครับผมจะเป็นชุด3สาว จากจักรวาล เกมตระกูล Underworld อีกจักรวาลหนึ่งเนาะก็จะมีเมดิโอดัส อีดิสแล้วก็ตัวละครใหม่อันนี้ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะก็แจกตั้งแต่ตอนประมาณ2 ทุ่ม นะผมยาวจนถึงช่วงเที่ยงคืนเลยนั่นเองนะครับผมเนาะก็อันนี้น่าจะเป็นชุดทั้งหมดที่เขาแจกแล้วผมเนาะแล้วก็บวกกับ27นะ โบนัสทุกอย่างอ่ะเขาจะคูณหมดเลยท่านผู้ชมอย่างเช่นคุณจะฟาร์มของชิ้นนั้นชิ้นนี้ชิ้นนั้นเขาจะ boost ให้ drop ง่ายขึ้นนั่นเองนะผมเนาะก็ใครที่ รอเล่นก็เตรียม ได้เลยนะครับผมเนาะก็ ประมาณนี้แล้วกันใครที่อยากรู้เพิ่มเติมก็ไปดูในไลฟ์ของIntegral Factor ได้นะครับผมสำหรับชุดแต่ละ type นั่นเองนะครับผมเนาะโอเค มาก็วันนี้นะครับผม IF ของเรามีกาชาใหม่เข้ามาแล้วนะผมเนาะต้องบอกเลยนะครับว่ากาชาเซตนี้น่าจะเป็นกาชา เซตที่2ของฉลองครบรอบ10 ปี ตู้ที่2เลยมั้งนะครับผมเนาะก็ตามที่ผมเกริ่นเมื่อกี้นี้เลยครับผมก็วันนี้นะผมเนาะมีตู้ใหม่เข้ามาคือเป็นตู้ ฉลองครบรอบ10 ปีเซตที่2เองนะครับผม ก็ตามที่ผมพูดแหละที่มันแจกชุด type A type B type C type D นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ใช่นี่ มีแจกตู้ฟรีด้วยนะผมเป็นตู้ daily นะผมไม่แน่ใจว่ามันเปิด ได้กี่วันนะแต่ดูทรงน่าจะได้แค่วันเดียวนะครับผมเนาะ ซึ่งสำหรับตู้ daily ครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 เดือน 8 เวลาประมาณ 10 โมงเช้าบ้านเราจนถึงวันที่ 1 เดือน 9 เวลาประมาณตี 1:59 บ้านเราเองนะครับผมเนาะโอเคก็ ไปเปิดกันได้เดี๋ยวผมเปิดที่หลังนะอ่ะเนี่ยผม ตู้ที่เรากำลังจะบอกเนาะก็คือตู้ฉลองครบรอบเกม 10 ปีครับผมเนาะซึ่งแน่นอนครับผมตู้เนี้ยแน่นอนว่าเป็น Limited Edition แน่นอนเพราะว่า ส่วนมากนะไอ้ตัวพวกเทศกาลทั้งหลายแหละที่แบบมันไม่ใช่ skill เก่าที่อยู่ใน S อยู่แล้วอ่ะส่วนมากนะ Limited Edition หมดเลยเพราะฉะนั้นผมบอกก่อนเลยนะครับว่าใครเปิดได้เปิดเถอะถึงแม้จะบอกว่าเฮ้ย skill มันดูธรรมดาจังแต่ผมใจอย่าลืมว่าเฮ้ย skill มันก็ ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับผมก็ไม่มั่นใจว่า skill มันดีหรือเปล่านะครับผมเนาะ นะครับผมเนาะ ผมจัดแน่ตู้มันเกิดไม่เอาแล้วเราไม่รู้ว่าอีกมันจะวนอีกหรือเปล่าอ๋อ สรุปตู้มันดีใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ดูทรงแล้ว นะครับผมเนาะผมเห็น คนในกลุ่มพูดอยู่ว่า skill มันค่อนข้างดีเลย นะครับผมน่าจะใช่นะครับผมเนาะโอเคก็เรียกได้ว่าในตู้นี้มีทั้งหมดหลาย skill เลยนะครับผมเนาะ อ่ะก็สำหรับตู้นี้นะครับผมก็จะเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 26 เดือน 8 เวลาประมาณ 9 โมงก็ 7 โมงเช้าบ้านเราโอ้ยเพิ่งมาเลยเพิ่งมา 7 โมงเช้าเลยท่านผู้ชมยาวจนถึงวันที่ 3 เดือน 10 นะครับผมเวลาประมาณ3 ทุ่มใช่ไหม เดี๋ยวใช่ 3 ทุ่ม 59บ้านเราถูกแล้วนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งสำหรับตู้นี้นะครับผมเริ่มมาตั้งแต่วันที่26 เดือน 8 เวลาประมาณ 7 โมงเช้าบ้านเราจนถึงวันที่ 3 เดือน 10 นะครับผมเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 59 บ้านเราเองนะครับผมเนาะก็ใครจะเปิดเถอะแนะนำนะครับผมถึงแม้จะบอกว่า skill ดูธรรมดาแต่อย่าลืมว่า มันคือ skill Limited Edition เด้อเพราะฉะนั้นลงทุนได้ลงทุนหน่อยนะผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่สมมุติเปิดแล้วได้ skill ใด skill หนึ่งถ้าผู้ชมจะพอก็แล้วแต่นะสำหรับผมคือขอ skill เดียวพอเอาใครก็ได้ ขอเก็บไว้เป็นคอลเลคชันแล้วก็ถ้าเป็นดาบยิ่งดี นะครับผมเนาะเอามา เดี๋ยวเรามาส่องทีละตู้เลยแล้วกันนะครับว่า ของแต่ละคนเนี่ย มันจะเป็นประเภท skill อะไรแล้วก็ซอส skill ไงเนาะอ่ะเริ่มตั้งแต่ คู่บ่าวสาวของ คิโตะอาสนะเนาะครับผมก็จะเป็นเซตของ SAO เนาะก็เป็นประเภทสายดาบเดี่ยว ดาบเดี่ยวผมเนาะดาบเดี่ยว เป็นธาตุลมใช้ค่าคอร์ส24นะครับผมเนาะ cool time skill 12 วินาที switch gauge 63 แล้วก็ break gauge 57 เองนะครับผมเนาะอ่ะพลังโจมตีครับผม 1,440 หุยแรงอยู่นะโจมตี 7 ฮิตแบบเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมเนาะแล้วก็อันที่อย่างเนี่ย when this skill this at damage recovery deflection and all 50ไอ้สักอย่างหนึ่งนะผมเนาะผมว่า skill ค่อนข้างดีนะแล้วก็ที่สำคัญนี่ เป็นประเภท Connect Skill ด้วยท่านผู้ชม กลับมาแล้วนะดาบเดี่ยว Connect นะครับผมเนาะรู้สึกว่าจะเป็นการเพิ่มอะไรนะ โจมตีใช่ไหม 1,000 3,000 5,000 ซึ่ง การ ที่เพิ่มเนี้ยมันเพิ่มอยู่แล้วซึ่งแล้วก็ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติเราใส่อาซึนะอีก2 skill จะบวก damage เพิ่มอีก เป็นประเภท Elemental นะอันนี้คือเพิ่ม Attack อันนี้ Elemental ก็คือเพิ่ม damage ธาตุเนาะก็มี 50 100 150 นะครับผมเนาะก็จะบวกตามที่เราใส่การ์ดจำนวนว่าเราใส่กี่ใบ ซึ่งถ้าเกิดเราใส่ 1 ช่อง ก็จะได้ถ้าเกิดโจมตีปกติ1,000 2 ช่อง 3,000 3 ช่อง 5,000แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ skill อาร์เซนาด้วยเนี่ย มันก็จะบวก Elemental Damage ได้คือใน1ช่อง 50 2 ช่อง 100 3 ช่อง 150 ครับผมถือว่า เฮ้ยเปิดมา skill แรกก็ ดีนะ นะครับผมเนาะต่อมาครับผมสามสาว จากตระกูลเกม ช่วงที่เปิดแรกๆนะครับผมก็มีโคฮารุน้องสเตียแล้วก็น้องฟิเลียจังเด่งนะครับผมเนาะก็รู้สึกว่าจะหนึ่งฮิตครับเดี๋ยวนะหนึ่งฮิตครับถ้า ผมเดาไม่ผิดนะน่าจะเป็นธนูป้าผมไม่มั่นใจอ่ะ นะผมถ้าเกิดผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมเนาะก็เป็นประเภท water นะน่าจะค้อน คาดเดาแล้วผมว่าน่าจะเป็นค้อนนะท่านผู้ชมผมขอเดานะ น่าจะค้อนเพราะว่ามันเป็นหนึ่งฮิตครับไม่แน่ใจว่าเป็นธนูหรือ ค้อนหรือเปล่าที่แน่เป็นธาตุน้ำนะครับผมเนาะใช้ค่า cost นะครับผมประมาณ26 cool time 16 switch gauge 76 break gauge 35 พลังโจมตีนะครับผม 1,620 2 ฮิตเป้าหมายเดียวเองนะครับผมเนาะส่วนความสามารถก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็สำหรับ skill 3สาวนี้นะครับผมเป็นประเภท Accel Skill เด้อนะครับผมเนาะ ก็ใครได้เป็นสาย Accel ก็เอาไปใช้กันได้นะครับผมเนาะ ต่อมา skill ของไลล่าจังนะผมเนาะเป็นประเภทสายมีดสั้นธาตุลมมันเองนะครับผมเนาะ ใช้ค่า cost นะครับผม26นะครับผม cool time 14 switch gauge 36 break gauge 36เองนะครับผมเนาะพลังโจมตี 1,420 มันเองนะครับผมไม่มีแบบคูณนะผมก็ไม่มั่นใจว่าโจมตีหมู่หรือเปล่าส่วนโบนัสนะผมเนาะเขาบอกว่าโบนัส damage Elemental Wind Unit Wind Skill Bonus อะไรอ่ะอ๋อถ้าเกิดว่าเราใส่คิริโตะ2 skill บวกพลังโจมตี 1,000 โอเคโอเคไอ้ความสามารถแรกผมไม่มั่นใจว่าไอ้โบนัสคืออะไรแต่ที่แน่ไอ้โบนัสอันที่2อ่ะมันบอกว่าถ้าเกิดเราใส่คิริโตะ2 skill เนี่ยจะบวกพลังโจมตี 1,000 นั่นเองนะครับผมเนาะส่วน skill ของไลล่านะผมจะเป็นประเภทมอส skill นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะ ต่อมา skill สองสาวนะผมเนาะ เรน and เรนโบนะครับผมเซเว่นนะครับผมก็คือเป็น skill สองสาวจาก Lost Song นั่นเองนะครับผมเนาะน้องเรน and เซเว่นจังเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นประเภทสายหอกใช่ไหมใช่ไหมสอง hit spear น่าจะใช่น่าจะเป็นสายหอกไม่ก็ธนูนี่แหละนะครับผมเนาะก็ใช้ค่า cost นะครับผมประมาณ 24 นะครับผมเนาะเป็นประเภทธาตุลมมันเองนะครับผมเนาะ cool time switch นะครับผมไอ้ cool time switch อะไร cool time skill 12วินาทีนะครับผมเนาะ cool time switch ไอ้ switch gauge ถูกแล้ว switch gauge 56 break gauge 33มันเองนะครับผมเนาะพลังโจมตีนะครับผม 1,988 ฮิตโจมตีแบบหมู่โห นะครับผมเนาะส่วนความสามารถก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะ อ่ะแล้วก็รู้สึกว่าสองสาวนี้นะครับผมเป็นประเภท Connect Skill เนาะก็ถ้าปลด 1 ช่องพลังโจมตี 1,000 ปลด 2 ช่องไอ้ใส่ skill 1 ช่อง พลังโจมตีบวก 1,000 นะครับผมบวก attack 1,000 นะ ถ้าเกิดเราใส่2 skill บวกพลังโจมตี 3,000 ใส่3 skill บวกพลังโจมตี 5,000 นะครับผมเนาะแล้วก็เหมือนกับ skill คิริโตะอาซึนะเลยคือถ้าเกิดเราใส่คิริโตะ2 skill ต้นไปของในกรณี คู่โตะอาซึนะเนี่ย จะเป็นของอาซึนะใช่ไหมถ้าเกิดเราใส่อาซึนะ2 skill เนี่ย ใช่ไหมมันจะ บวก damage elemental ตามนี้ตามนี้ตามนี้ ซึ่งแน่นอนของเลนเซเว่นอันนี้เหมือนกันเลยครับผมเป็นจากอาสนะเป็นคิริโตะนะครับผมเนาะส่วน elemental ธาตุเหมือนกันเป๊ะๆเลยคือใส่1 skill นะครับผมบวก 50 ใส่2 skill 100 3 skill 150 นะครับผมเนาะก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะ ต่อมานะครับผมเป็น Fatal Bullet นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะมีน้อง คุเรฮะกับ ซันย่าปะซันย่าปะผมไม่แน่ใจ ซันยี่หรือซันย่าเนี่ยหรือว่าซันฮานี่แหละผมจำชื่อ นางไว้นะเพราะเป็นตัวละครที่แบบจำชื่อค่อนข้างยาก <laughs> นะครับผมเนาะรู้แค่ว่าสองสาวนี้มาจาก Fatal Bullet นั่นเองนะครับผมเนาะ รู้สึกว่านี่น่าจะเป็นประเภทสายคอนปะ ใช่ไหม น่าจะค้อนใส่โบรโล่ปะโล่หรือค้อนนี่แหละผมไม่มั่นใจนะ ต้องขออภัยด้วยเพราะบางทีผมก็ไม่รู้ชื่อของอาวุธจริงๆว่าอาวุธเชี่ยเนี่ยมันชื่ออะไรกันแน่นะครับผมเนาะ รู้แค่ว่า ใช้ค่าคอร์สนะผม26แล้วก็เป็นประเภทธาตุลบก็ขออภัย ใช้ค่าคอร์ส28นะครับผมเนาะแล้วก็ ธาตุเป็นธาตุลมนะครับผมเนาะ cool time skill 14 วินะครับผม switch gauge 56 break gauge 28 เองนะครับผมเนาะ ส่วนความสามารถตามนี้นะครับผมเนาะ เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมมันมี2 damage หรือว่าเป็นโล่วะ ใช่ไหมผมว่าน่าจะเป็นโล่อะเพราะมันมี2 damage นะคุณดูดิ อันแรกคือ 1,600 damage 5 hit โจมตีหมู่ แล้วก็อันที่2คือ 1,000 damage 3 hit โจมตีหมู่ นะครับผมเนาะแล้วก็ของสองสาวนี้นะครับผมจาก Fatal Bullet เป็นประเภท Awaken Skill นั่นเองนะครับผมเนาะนี่นะครับผมต่อมาน้องพีเมียจังเองนะครับผมจาก Sword Art Online Hollow Light Reflection เองนะผม Reflection นะครับผมเนาะก็ประเภท Rapier นั่นเองนะผมธาตุไฟนะ ใช้ค่า cost นะครับผม 26 นั่นเองครับผมเนาะ cool time skill นะครับผม 16 วิ switch gauge 80 break gauge 40นั่นเองนะครับผมเนาะพลังโจมตีครับผม 1,690 นั่นเองโจมตีเดี่ยวนะ ส่วนความสามารถตามนี้นั่นเองนะครับผมเนาะ ส่วนของน้องพี่เมียจังนะครับผมเป็นประเภท Accel Skill เองนะครับผมเนาะ ถือว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยสำหรับ skill set นี้นั่นเองนะครับผมเนาะ ต่อมาปิดท้ายด้วย สามสาว จากเกมตระกูล Underworld นะครับผมมีไลล่าไม่ใช่ <laughs> เมดิโอดัส อิดิสแล้วก็ตัวละครใหม่จาก Sword Art Online Recollection ปะRecollection สักอย่างหนึ่งไอ้ Last Recollection Last Recollection ที่ภาคใหม่ที่กำลังจะมาในเดือน 10 นี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นประเภทสายขวานนะครับผมเนาะ ค่า cost 26 นะครับผมธาตุแสง switch gauge 14 switch gauge 140 นะครับผมเนาะ break gauge 51 cool time skill 16 วินาที พลังโจมตีครับผม 1,895 ฮิตโจมตีเดี่ยวนะ ส่วนความสามารถก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะส่วน skill ขวานนี้นะครับผมเป็นประเภท Accel Skill เองนะครับผมเนาะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า ตั้งแต่ที่ดูมานะไม่มีตัวละครเส้นไหนที่เป็น slot buff เลยครับผมส่วนมากคือเป็นอาวุธหมดเลยนะครับผมเนาะก็ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ประมาณ400ไม่เสียเฮียอะไร 4,460 นะครับผมก็คาดว่าน่าจะเปิดได้มาสัก3 step หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ว่าคงไม่ได้น่าจะได้แค่2เพราะว่าตอนนี้ผมมีเพชรมันแค่ 4,000 เองนะครับผมเนาะโอเคถ้างั้นก็ไปใน3 2 1อีกซ่อ ไป วาสนาเอ้ยจงตื่นขึ้นมาณบัดนี้ เฮ้ยมอไซค์มาแล้วเหรอ เปิดมา skill หนึ่งเป็นสายดาบนะครับผม สีแดงนะโอเค2ขวานนะครับผม2ขวาน สีฟ้า3 <laughs> สล็อตบัฟข้ามเอา4ไม่มี5 5มาเปล่า5แต่ที่บอกนะขอ skill ใด skill ก็โอเคนะ6ขวาน <laughs> 7สล็อตบัฟ8ขอหน่อยได้ไหมดาบอะ8อะ อยากได้ดาบสีทองแตกไหมแตกไหมยุย ไม่มา9หอก โอ้โห10วาสนาหมดแล้วว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยวาสนาหมดแล้ว วาสนาหมดแล้วกู เฮ้ยทองทองทองหน้าตู้เบาหน้าตู้หน้าตู้หน้าตู้ โอเค เฮ้ยไม่ใช่เหรออ้าว ฟาก
私は
อ้าว
あなたのパートナーだから。
เฮีย เอาครับท่านผู้ชมเอาได้ skill 5 ปีว่าแต่เฮล เดี๋ยวผมไม่มั่นใจว่าผมเคยมียังวะเฮ้ยจำได้ผมไม่เคยมีป่ะ เอาโอเคครับผมก็เปิดมา step แรกครับผมท่านผู้ชมครับได้ skill โคฮารุ5 ปีแบบงงๆเลย <laughs> ผมไม่มั่นใจผมเคยมีจำได้ ผมเคยมีนะโคฮารุ5ดาไอ้5 ปีอ่ะเพราะว่าจำได้ว่าไอ้ตู้เซ็ตฉลองครบรอบ5 ปีเนี่ยเอ้ย เฮ้ยถือว่ากูขาดโคฮารุวะแป๊บนึงนะ สักครู่เดียวท่านผู้ชมแป๊บนึงนะ ขอเช็คของรางวัลแป๊บนึง ถ้ามันขึ้นแสดงว่า ไม่เคยมี เอ้า ผมไม่เคยมีท่านผู้ชม อ่ะ เฮ้ย เอาเข้ามาแป๊บนึง แม่งไอ้เกมบั๊กไอสัตว์หมา โอเคท่านผู้ชมก็มากันต่อเลยกันเนาะหลังจากที่ เมื่อกี้นี้เปิดได้ skill โฮรู5 ปีมานะครับผมเนาะก็สรุปคือทั้งผมยังไม่เคยมีไว้แสดงว่า เซต5 ปีตอนนี้ครบทุก skill ไว้ท่านผู้ชม
これからどうする？
รู้สึกว่า skill ที่ผมขาดอยู่ตอนนี้คือเซต3 ปีที่ ขาดคิริโตะแล้วก็4 ปีที่ขาดอาสึนะเนาะที่เหลือคือครบคอลเลกชันหมดแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็ผมก็เพิ่งสังเกตว่าเฮ้ยไอโครู5 ปีเนี่ยผมไม่เคยมีไว้เพราะว่าตอนที่ผมเปิดตอนนั้นอะมีแค่คิริโตะกับอาสึนะที่มา มีแค่โตะอาสึนะเพราะว่าจำได้ว่าอาสึนะมาตอน step 1แล้วคิริโตะมาตอน step ที่4จำได้ นะครับผมเนาะจำได้ว่าผมเปิดได้อยู่แบบ แมะเลยแล้วก็เปิดได้พร้อมกันกับไอ้เหี้ย skill โตะปีใหม่มั้งหลังจากที่ เปิด5ปีนะครับผมเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งผมไม่รู้ว่ามีใครเป็นไหม คือ เมื่อกี้เห็นเนาะ ตอนที่ผมรับของ ขอไป อันนี้คือเพิ่งกินข้าวเสร็จนะคือตอนที่ผม รับของอ่ะมีใครเป็นเหมือนผมไหม ที่พอรับของปุ๊บแม่งค้าง มันค้างหน้ากดของขวัญไว้ท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่ามีใครเป็นหรือเปล่า ประเด็นคืออยากจะบอกว่าผมเป็นมาแล้วหลายครั้งนะ ผมเป็นมาแล้วหลายครั้งแล้วท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่ามันเป็นตั้งแต่ตอนไหนแล้วที่แน่คือเป็นมาหลายครั้งแล้วท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจว่า
これからどうする？
เกม VS อ่ะมึงลามไวรัสจนถึง Integral Factor หรอวะคือแบบพอกดแล้วเราของขวัญปุ๊บไอ้เหี้ยเกมค้าง คือไม่คือมันคือเกมมันไม่ได้ค้างหรอกท่านผู้ชมแต่แค่ว่า มันไม่สามารถกดออกจากหน้ากดของขวัญได้เว้ยคือมันค้างอย่างนั้นแหละ ใครเป็นก็มาเม้นกันได้นะแต่ผมเชื่อว่าคนส่วนมากไม่มีใครเม้นหรอกเพราะว่าคนส่วนมากที่แม่งดูคือเป็นใบ้หมดเลย นะครับผมเนาะพูดเอาจริงพูดไปงั้นแหละ เพราะว่าให้ผมดูมาไม่มีใครเป็นเหี้ยเลยแม่งส่วนมากคือเป็นใบ้หมดเลย ช่างไม่เป็นไรช่างมันอ่ะก็โอเคมากันต่อเลยครับผมเนาะอ่ะหลังจากที่ เราเปิดไปแล้วนะครับผมสำหรับ step ที่1เราก็ได้ skill โครู5ปีมาก็อ่ะอันนี้โอเคเพราะว่าผมไม่เคยมีแต่ถ้าเกิดว่าเป็น skill ซ้ำ กูโกรธ นะครับผมเนาะอ่ะมาครับผมต่อเลยครับผมสำหรับ step ที่2คือถามว่าถ้าเกิดผมภาวนาขอใครใช่ไหมขอเป็น skill ดาบ ขอเลยขอเป็น skill ดาบ นะ skill ดาบนะ ไป โตอาซึนะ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  ขอ นบัตนาว โหเปิดมาสีฟ้าอันหนึ่งนะ2 3 4ไม่ออกจริงดิเฮ้ยออกหน่อยก็ดีนะ ออกหน่อยก็ดีนะฮัลโหล5ดูทรงการันตีแน่เลยว่ะท่านผู้ชม6อันนี้ skill โล่นะเห็นว่ามันมีอยู่ในตู้นี่ใช่ไหม7ขอ อย่า ขอหน่อยไอ้เหี้ยโอ้รีฟ้า8โอ้ยเกลือ 9 10 11เรียบร้อยผมเกลือแดกครับการันตีเจอกัน โอเคก็สำหรับ step ที่2ก็ เกลือแดก I feel so good I feel so good ที่ผมครับพูดเมื่อกี้ไม่ใช่นะลิ้นพัน ไม่รู้ว่าจะต่อ combo ยังไงดีนะครับผมเนาะก็อ่ะเดี๋ยว ขอตัวเก็บเพชรก่อนเดี๋ยวเจอกัน step ที่3ก่อนไปนี่ เกือบลืมเลยตู้ฟรีครับ ตู้ฟรีตู้ฟรีมา อันนี้เราไม่ข้ามนะ ถ้าตู้ฟรีออกหน่อยก็ดีนะ ทำไมมันออกโครู5 ปีให้คนอย่างกูวะ รู้ว่าไม่เคยมีแต่แบบทำไมต้องออกด้วยไม่เข้าใจ วาสนาหมดแล้ว AF กู วาสนาหมดแล้ว วาสนาหมดตั้งแต่ตู้วันเกิดของใครวะ คือแบบมันไม่ต้องพูดก็รู้อะ เปิดไปก็เท่านั้นเอาตรงๆพูดเลย เหนื่อยใจอะ skip เกลือ โอ้ เฮ้ยได้ skill ได้แบบมา2 skill ยันแค่ เฮ้ย เอาว่าดีได้ burst skill แล้วก็ ยูอู้ แต่จะบอกว่าไม่ได้เล่นคอนอะ <laughs> ผมไม่ได้เล่นคอนนะท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มันลมตัวละครลิสเบธปะเนี่ยเพราะว่าในตู้มันเห็นว่ามันมีหลายคนแล้วทำไมมันออกลิสเบธให้คนอย่างกูวะ โอเคก็ ไม่แย่ไม่แย่อ่ะถ้างั้นก็ ขอตัว จบคลิปเท่านี้นะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับ ตู้10 ปีที่แท้จริงก็ตามที่เห็นก็คือออกโครุสีดาว <laughs> ไอ้5ดาวใน5ดาว5 ปีนะครับผมก็ ถามว่าดีใจไหมมันก็ดีใจแต่แบบคือถ้ามันออก skill ไอ้หน้าตู้ไหนสักตัวหนึ่ง ก็ดีใจนะ แบบออกแบบช่วยออกแบบเหมือน10 ปี part แรกได้ไหม part 2นี่ไม่ออกหาเยอะเลย นะครับผมโอเคท่านั้นก็ไปละ see you again next time goodbye เดี๋ยวเจอกันสำหรับการันตีนะจ๊ะก็เดี๋ยวขอ เก็บเพชรก่อนละกันถ้าเกิดถึงเวลาแล้ว เพชรครบปุ๊บเดี๋ยวมาเปิดต่อนะครับผมเนาะโอเคมาละ bye see you.